Welcome to KOT GREEN Channel ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
สี่แยกไฟแดง
เราดูเราอยู่สี่แยกไฟแดงคือวันเนี้ยอู่ไม่อยู่พี่เมย์ไม่อยู่หนูร่าเริงจ้า เดี๋ยววันนี้ KOT GREEN จะพาทุกคนไปหาเดินป่าเล่นกันแถวๆสตูนี่แหละขับรถชั่วโมงกว่า
เอ้ยนี่มันก็จะเริ่มมืดแล้วนะพี่ก๊อต
มันไม่เริ่มที่เห็นมืดๆนี่ไม่ใช่กระจกมืดนะนี่กูเปิดกระจกให้ดูอ่ะ
มืดจริงอ่ะ
มืดแล้ว
มันไม่ได้เริ่มนะเล้ง
ไม่
คือป่านี้มันเป็นป่าที่ลึกมากและก็ดึกดำบรรพ์มากคือต้นไม้แต่ละต้นอะสูง200 เมตรอะสูง200 เมตรอะ
200 เมตรไททันปะเนี่ยไททันปะเนี่ย
ไม่ใช่เอ้ย
เมตรครึ่ง
อ่ะ 6 เมตรละกันแต่ละต้นอะคือแบบ3
ประมาณ
คนโอบอะคือต้นมันใหญ่มากอะแต่ละต้นแม่งเป็น100 ปีเลยนะเว้ย
อ๋อ
โอเคไปเดี๋ยวเรา
ไปกันเลย
ไฟเขียวละเดี๋ยวเราวาร์ปไปที่ป่ากันเลยดีกว่าไป
ไป
แล้วทำไมพี่ก๊อตซิ่งแปลกๆเราเนี่ย
โอ้เชี่ยน่ากลัวมากอ่ะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สามเฮียเหนื่อย เหนื่อยตั้งแต่กลางวันอ่ะโอเคตอนนี้เราถึงที่ที่เราจะมาตั้งแคมป์กันแล้วด้วยผู้ชาย3 คนนี้และก็ผู้ชายคนนั้นอีกคนหนึ่ง
ค้นหาปลา
โอเคตรงนี้จะเป็นจุดที่มีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้นะคะที่เรามาเคยตั้งแคมป์กับอู๋อันนี้อะไรนี่
ไม่เจอเสื้อใคร
เดี๋ยวนะ
มา
มา
เอาดี
เอาจริงไหมนี่ เอาไปคืนไงกัน
เราไม่มีตัวกันหมีนะ
เออ
อยู่ตรงนั้นครับ
ฮะ
อะไร
ของที่กัน
ไม่แล้วถ้าเราพ้นเขตนี้ล่ะ
ตัวใครก็ตัว
ตัวใครตัวมันไม่ได้ตัวใครตัวมันไม่ได้ โอเคเมื่อกี้มันจะมีใบไม้แบบเต็มเลยเนาะเราทำความสะอาดตรงนี้ไปแล้วประมาณนึงแต่มันก็ยังไม่สะอาดอ่ะ
อาจจะนั่งรองเท้าเอา
3 2โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
3 2 1
ฮะ
อันนี้ไม่ต้องคัดก็ได้นะ 3 2 1 เอาไปอย่างนั้นเลย
คู่มัวไม่เอานะ
อ๋อ ชิบ โอ้ น้ำเย็นมากอันนี้เราอย่าไปเลยตรงนี้นะ
มันเป็นน้ำลึกไหม
ไม่ลึกเว้ยแต่ฝั่งนั้นคือมันเป็นโคลน
อ๋อ
ที่โคลนคือแบบมันดูดอ่ะเราเล่นได้แถวนี้แหละก็คือมันจะเป็นแบบทรายเป็นอะไรอย่างงี้ไว้อันนี้เรามาเดินดูอะไรฮะ
มาหาใบตองไปลองทำอะไรกินครับ
อ๋อเออใช่เราต้องหาใบตองเพื่อที่จะไปรองพื้นแล้วใบตองอยู่ไหน
ผมยังไม่เจอต้นกล้วย นู่นไงผมเจอแล้วใบตอง
อะไร เดี๋ยวนะแล้วเรามีอันนี้เหรอมีมีดเหรอ
ไม่เอาดึงเด็ดลงมาเลยพี่
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
โอเค
ไปตอนนี้เดี๋ยวก๊อตกรีกับน้องเกมนะคะจะไปเด็ดใบตองเพื่อที่จะเอามารองพื้นนะตอนนี้พื้นสกปรกมากแล้วน้ำตรงนี้เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ นี่ขนาดหน้าร้อนนะเนี่ย โอ้จ้ะ อันนี้ใบตอง เชี่ยใบใหญ่มาก2 ใบพอไหม
น่าจะพอนะพี่
จริงๆมันต้องเอาคนตัวสูงขึ้นไปป่ะวะ
พี่จอลองไหม
แต่ โอ้จ้ะ โอเคเราได้ใบตองละ
มันจะเปื้อนๆหน่อยเดี๋ยวเราไปปัดๆเอา
เฮ้อเราล้างเลย
อ๋อมีน้ำใช่
เฮ้ยมันดึงไม่ออกอ่ะถ้าพี่ดึงนี่คือต้นหักเลยนะ
เดี๋ยวให้พี่ดึงสองมือ
เอากิ่งใบแรกก่อนเนาะ
โอเคครับ
เหรอวะ
เราไม่มีมีดไงพี่เราก็ต้องทำเท่าที่ทำได้
มันดึงไปถึงไส้ในแล้วนะ
พี่ฉีกไงฉีกเหมือนกระดาษ
ฉีกไม่ได้
เดี๋ยว
มันฉีกไม่ได้จริง
ลงหน้าต้น
เกม บอกแล้วมันดึงถึงไส้ใน เอาจริงไหมนี่
ล้มทั้งต้น
เกมดึงให้พี่หน่อยสิ โอเคใบแรกมาแล้วเกมพี่ฝากดูแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ไปเดินดูรอบๆแถวๆนี้ก่อน
ได้ครับพี่ก๊อฟ
วันนี้นะฉันจะปลดล็อกความกลัวทั้งหมดคือฉันเป็นคนกลัวผีแล้วก็เป็นกลัวแบบสัตว์มีพิษมากๆแต่ว่าในวันนี้ฉันจะไปเดินเล่นคนเดียวชิวๆโอ้โห ปาสกุไม่กล้าเดินต่อเลยอ่ะมันจะมีสัตว์อะไรวะนี่ เฮ้ย มันคือลูกอะไรทุกคนถ้าเกิดใครรู้จักฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะ
มีคนเล่นน้ำเลยพี่ก๊อฟ
ใครเล่น มีคนเล่นน้ำแล้วเหรอ ล่าสุดมีคนร้อนจนเล่นน้ำไปแล้วหนึ่งคนเดี๋ยวเรากลับไปดูว่าใครเล่นนะ ใครเล่นน้ำ
เลี้ยงเล่นน้ำ
อ้าว เล่นน้ำเหรอ
เอามาหล่นแล้วนี้เลื่อนลงมาแล้วก็ตูดกระแทกเลย
อ๋อเป็นไงล่ะอันนี้คือชุด
ทหารเนี่ยพร้อม
เล่นน้ำเขา
ชุดเล่นน้ำล้างใบเนี่ยใบไปละ
น้ำเนี่ยเดี๋ยวล้างเท้าก่อน
<coughs> น้ำเย็นไหม
น้ำเย็นสบายอ่ะ
เล่นเลยไหมล่ะ ตอนแรกจะซื้อแชมพูมาสระผมด้วยเหงื่อออกแล้วเนี่ยเอาจริงๆตอนฉันมากับอู๋ฉันสระผมอาบน้ำตรงนี้เลยนะ โอเคเล็กตอนนี้เราได้ใบตองมาแล้วเดี๋ยวจะมาลองพื้นกัน
อุ้ยลองคือโอ้ยใหญ่ใบใหญ่มาก
ใช่
แล้วมีกล้วยด้วยพี่แต่ยังไม่สุกมีกล้วยด้วย
เขาเรียกว่าหัวปีค่ะ
กล้วยเลยพี่เครือกล้วยแบบเป็นหวีเลยใช่ไหม
อ๋อเหรอ แต่ยังไม่สุกอ่ะ
แต่พี่ก๊อตล้มต้นไปแล้วไม่เป็นไรหรอกไม่
เอาลง
ล้มต้น
ไม่คือฉันแค่ดึงใบแล้วอยู่ๆแม่งตรงปลายต้นข้างบนนะแม่งงอแอด
ฮะ
พี่เล้งครับ ผมต้องการ
อะไรครับ
ตัวไม่ได้ผจญภัยเยอะ
ให้คุณเล้ง
ครับครับ
นั่งยองๆแล้วมองใต้หว่างขา
อะไรจะทำอะไรกันอะไรนะอมใต้หว่างขา
อมใต้หว่างขา
อมใต้หว่างขาได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่โอมสิดูตะลอดอะไรนะดูลอดใต้หว่างขา
อ๋อคิดว่าอมใต้หว่างขา
เอา
<laughs> ไปขึ้นไป
เปิดไฟหน่อย
ก็เปิดอยู่นี่เมีย
เดี๋ยวมันตีลังกาลงอีกกูดูทรงแล้วก้าวยาวๆไว้ก่อน ดูเปียกดูเปียกเปียกเปียก มันเอาทุกเม็ดเลย
ไม่คือระวังล่างไงแต่บนไม่ระวัง อันนี้เราจะเริ่มทำการ
อันนี้ก่อนไหมล่ะพี่ก็
ฮะ
จะทำอะไรวะลืม
นี่นะคะคือสัญญาณของคนที่จะแก่ใช่ไหมคือเขาจะหลงหลงลืมลืม แล้วทีเนี้ย
อุ้ยเฮีย
กูจะพูดอะไรนะ
แสดงว่า
แล้วทีเนี้ย
เราก็แก่ไปด้วยกัน
เราแก่ด้วยกันเนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูของที่เราจะทำกับข้าวกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเล้งพี่ฝากหยิบน้ำกระติกแดงให้หน่อย
อ๋อกระดิ่งแดงโอเค
อย่า
การวันนี้เราจะมีเล่าเรื่องน่ากลัวไหมตอนช่วงกิน
แบงค์เล่าได้ไหมพี่เล่าเรื่องผีไม่เก่ง
เราได้แต่เขาจะกลัวไหม
กลัวกลัว
กลัว
อะไร
เอาทุกคนกลัว
ไม่แต่เราอยู่กัน5 คนไงเราได้ก็ฟังได้
จำนวน 5 คนแล้วเขามีจำนวนเท่าไหร่
ใคร
เป็นร้อย
เป็นร้อย เขาไหนอ่ะ
ไหนจะ
เขาไหนก่อนใครที่เป็นคงถาม ก็ให้ไปตามอีคงที่เป็นคงถาม
ไม่ใช่ฉัน
ไปหักคอไอ้เกม
ไม่ใช่ฉันไม่ได้พูด
โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูของที่เราเตรียมมากันเลยดีกว่าวันนี้นะคะว่าจะมีเตาแก๊สมีรสมีพริกมีใบมะกรูดใช่ไหมใช่แหละกูซื้อมาแล้ว
หมามุ้ย กลับต้องเรียกว่าผงปรุงรสเขาไม่ใช่สปอนเซอร์
เรามีผงปรุงรสด้วยนะคะเราไม่ได้ใช้คำว่ารสดีนะคะเมื่อกี้ไม่ได้พูดว่ารสดีเลย
อ๋อไม่มีตัดออกตัดออก
สปอนเซอร์เรามีอย่างเดียวคืออันนี้
อ้าว
เอา
ไฮโยไฮโย
เฮ้ยวันนี้เราจะมาทำเมนูไฮโยเจลลี่กินเหรอ
ใช่
เหรอ
บัวลอยไฮโยเจลลี่
บัวลอยไฮโยเจลลี่
พูดไปงั้นแหละไม่มีหรอก
<laughs> ไปหาซื้อกันได้นะคะทางชิคช็อป
ชิคช็อป
ไปหาซื้อกันได้นะที่ TikTok Lazada แล้วก็ Apple นะฮะเอ้ยไม่ใช่แล้วก็
แอป
สมอง
เปิ้ลเหรอ
อะไรนะมีอะไรบ้างนะ TikTok Lazada Shopee Facebook Instagram แล้วก็ LINE แอดไฮโยข้างในจะมี 3รสนุ่มนิ่มหนุบหนับอร่อยหวานเพลินโอเคมาเดี๋ยวดูชิ้นส่วนต่อไป
ช่องทาง
<laughs> ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนเลยนะมีพริกแกงนะฮะอันนี้จะเป็นกะทิแล้วก็เป็นฝาเขียวอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์อันนี้จะเป็นน้ำมันพืชแล้วก็มีมีดมีน้ำตาลข้าวสวยแล้วก็จะเป็นกุ้งสด
มดเข้าหูปะเนี่ย มดเข้าหูแล้วกูมาเริ่มกูก็เอาละ
ไอ้นี่ยังเกาอยู่เลยฮะ
ไหนพี่ไหน
เดี๋ยวกูเจอนะมดเอ้ย เข้าไปมันจะเจองูดิ
<laughs>
น่ากินมากหัวมันโตมาก
ใช่เราจะตัดไอ้ตรงเนี้ยออกเราจะทอดเป็นทั้งตัว
ว้าว
ทอดอย่างเดียวนะเราจะทำแบบเป็นเครื่องแกงแล้วก็มาราดด้วย
โอ้
เมนูที่เราจะทำวันนี้คือชูชีกุ้งทอด
โอ้
ชูชี ชูชี
โซเซอาโซเซ
แต่เราไม่รู้เลยว่าวันนี้พี่ก๊อตทำเมนูอะไรให้เรากิน
รู้แค่ว่าฉู่ฉี่นะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นกุ้งทอด
ไม่แต่ ใช่พี่
แล้วก็ราดลงกุ้งทอดอีกทีหนึ่งอ่ะ
โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเดี๋ยวพี่จะแบ่งหน้าที่ให้ใครทำกุ้งเป็นบ้างวะ
ได้ครับ
จริงเหรอ
ก็แค่ล้างกุ้งไม่ใช่เหรอพี่
เฮ้ยจริงๆล้างลำธารได้นะเพราะว่าลำธารเนี่ยมันเป็นน้ำผุดจากธรรมชาติน้ำมันสะอาดมาก
ได้ เขา บอกอยู่ว่ามีคนเอามาทำกินด้วย
ใช่
โอเค
เราจะล้างกุ้งเสร็จใช่ไหมเราจะเอามีดอ่ะหั่นเอ้ยไม่ใช่หั่น
หั่น
หั่นตรงสันตัว
ตัวคือแนวยาวอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่
เพื่อเอาเส้นดำออก
ใช่ใช่แค่นั้นเลย
โอเค
เราไม่กินขี้กันเหรอเห็นคลิปก่อนกินขี้กันเนี่ย
ไอ้ช่วงนี้มาแม่งช็อต feel ตลอด
เงียบฟังเสียง เห่าหอน
เหมือนเสียงงานวัดอะ
นี่เราก็ทักกันยัน
งานวัดอะไรตอนนี้เราอยู่ในป่าลึก100 กิโล
ทั้งหมาทั้งอะไรเขาบอกอย่าทักก็ทักจังแล้วกินข้าวด้วยเว้ย
ไม่แต่น่ากลัวจริงอะ
ทำ
ไม่คือ
เริ่มเปลี่ยนอีกแล้ว
ไอ้คำว่าไม่ของมันคือแบบมันทำหน้าแบบ
ใครจะเชื่อมึงอ่ะ
มึงหน้ามันจริงจังมากอ่ะดูหน้าดิวดิดิวก็กลัวแต่หน้ามันยิ้มตลอดเลย
มันยิ้มให้คนทั้งโลกไง
ยิ้มให้คนทั้งโลก
ร้องไห้พอแล้วลิขสิทธิ์เข้า ว่าจบเมนู5 ทุ่มเลย5 ทุ่มไม่ได้กินนะเริ่ม
โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมของอย่างอื่นกันเลยก่อนเกมพี่ฝากกุ้งเลยนะ
ได้ครับ
เออว่ะเกมใช้มีดอยู่อ่ะ
เอาแล้วแสดงว่าเราก็ต้องนั่งรอเหรอแล้วเรามีอะไรทำรอไหม
ก็กินไฮโยเจลลี่รอไงเนี่ย
เอาอีกแล้วครับแล้ว
เอาเห็นไหม
อัน
นี่
นี้คือขาย2 รอบแล้วนะ
ขายสองรอบ
อร่อยจริงอ่ะ
เฮ้ยเราต้องไปขอสปอนเซอร์จากไฮโยเจลลี่บ้างนี่
กินเพลิน
ใช่
ใช่นั่นแหละ
แต่ดูไปทำหน้าดิ
มันหิวแหละเวลาเนี้ย
หิว
เนี่ยกล้ามเนื้อมันเนี่ยผมจะมาวิเคราะห์ในกล้ามเนื้อมันต้องการพลังงานไงมันก็ต้องกินเข้าไปเพื่อให้กล้ามเนื้อโตที่กล้ามเนื้อโตนี่ไม่ได้กินเวนะกินไฮโยเจลลี่
อย่า
จริงนี่
กินปุ๊บนี่โตเลยดู
โตปั๊บเลย
เดี๋ยวแม่งพวกฟิตเนสทั้งโลกซื้อไฮโยเจลลี่ไปขายดี
พี่ได้ยินเยอะ มาก
ลุมด่าอีก
นะเนาะ เออ
ไม่ซื้อลุมด่าด้วย เข้าป่าแต่พกน้ำเปล่าขวดแค่นี้
มันมี5 ขวด
อ๋อ
มาทุกคนตอนนี้
เรา
เราหั่นหลังกุ้งเสร็จแล้ว
ไหนกุ้งอ่ะไหนกุ้ง
เนี่ย
นี่
ไหนอ๋อ
เดี๋ยวเราจะมาหั่นพริกต่อแล้วก็ใบมะกรูดต่อนะฮะเดี๋ยวไล่อีแมงพวกนี้ไปดัดสันดานสักที
โอ้ยเหี้ยมันตีนกู พี่ก๊อต ว่าแล้วมีอะไรในใจกับกูแน่เลยวันนี้
โอเคมาเราจะมาหั่นพริกเราจะไม่ใช้คำว่าหั่นเว้ยเราใช้คำว่าซอย
ซ อยพริกทำยังไงมันเล่นไม่ได้ลืมอย่าเลย
ไม่ได้เหรอ
สมมติพี่อยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นอย่างงี้ซอย
โอ้ย
จริงๆที่นี่มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งอ่ะโดนฟ้าผ่า
หรอใช่ต้นนี้ไหมที่อยู่หลัง
ไม่คือข้างบนอ่ะเป็นต้นใหญ่ๆหนาๆเลยแล้วข้างล่างแม่งไหม้จนเป็นรูเป็นโพรงเงี้ยเป็นโพรงเงี้ย
เฮ้ยน่าดู
แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรง
ฟื้นข้างใน
ฮะ
มันมีดาบฟ้าฟื้นข้างใน
ไปแล้วไอ้เหี้ยไปทางดาบฟ้าฟื้นแล้ว
มาทีนี้เราจะมาซอยใบมะกรูดต่อซอยใบมะกรูดเสร็จเดี๋ยวเรามาทำเครื่องแกงกันเลย
กระดูกแตก
ไอ้เหี้ย
พี่ควรรีบซอยเถอะไม่งั้นมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะอาการ
โอเคซอยแค่นี้นะกูเหนื่อย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเครื่องแกงกันเลยเรามาเปิดแก๊สกันเถอะ
โอ้โหเปิดแต๊ดเปิดแต๊ด
แก๊สเปิด
เกาแต๊ด
อ่ะ
เฮีย
ไม่ก็บอกอยู่ว่าจะเปิดแก๊สก็คิดว่าจะเอาขาออกเลยก็ไม่คิดว่าจะเอาขามาจ่อไว้อย่างงี้
ไอ้เหี้ยไม่รู้ เกือบได้แดกขาหมูแล้วอะไรเหี้ย ไอ้เหี้ยกูไม่นั่งนี้นะกระเด็นกระดอนเลยกูอีกอะมันระเบิดไหม
บอลู
กูว่าแล้ว
มัน
รอน้ำมันร้อน
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
เธออยู่
โอเคมาเดี๋ยวเราไปเริ่มทอดกุ้งกันก่อนเดี๋ยวฉันจะ
จะ
ทอดใบมะกรูดก่อนให้น้ำมันมีกลิ่นสมุนไพร เหนื่อยว่ะทำไมต้องมาทำอะไรเหนื่อยๆอย่างนี้ด้วยวะ
ถามหน่อยพี่ก๊อตคิดยังไงชวนพวกผมมาประจนภัย
โอ๊ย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 
ทำไมพี่ก๊อตถึงชวนพวกผมมาประจนภัยทั้งที่
พี่กล้ามาคนเดียว
ก็คลิปนั้นยังไปคนเดียวเลยที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ
ได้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 
คือติดใจอะไรอยากให้น้องได้มาลองบ้าง
ไม่ คืออันนั้นมันไม่น่ากลัวเท่าอันนี้ไง เฮ้ยเราจะ
นี่ไง
อะไรไปล่ะทอดเลยเหรอ
มันต้องทำอะไรก่อนนะไม่รู้
เราทอดเลย
ก่อน
คลิปไม่เตือน
โอ
นี่ขนาดกูยังไม่ได้ทอดนะเนี่ย
แค่จุ่มขา
้ โอ้
อีกทีนึงอ่ะ
กูทอดเลยอ่ะ โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทอดกุ้งให้เกรียมก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องแกงกัน ไป และตอนนี้นะคะคุณกิติขาเราก็เริ่มมีวิกฤตการณ์อีกหนึ่งสิ่งที่กำลังจะตามมาทีหลังนะคะตอนนี้ลมเริ่มแรงแล้วค่ะ
มันสภาพอากาศเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้สภาพอากาศมันเริ่มเย็นๆแล้วจากที่ร้อนๆอ่ะ
แล้วก็ได้กลิ่น
กินอะไร
ฝน
คิดว่าตกไหม
ตกแต่มันไม่รู้ว่าเขาได้ยินกันหรือเปล่าคนดูแต่เนี่ยเสียงฝนหรือเสียงลมก่อนเลยตอนนี้ไม่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเกาะกันเป็นหยดน้ำมันก็จะหยดลงมา
มันจะเรื่อยๆ
ใช่แล้วนี่
ใช่แล้วทีเนี้ย กุ้งเพิ่งทอดได้2ตัว
ดู
แต่เรากุ้ง2ตัวนี้ขึ้นก่อนเดี๋ยวเราทอดกุ้งตัวต่อไปกันเลยเนาะ
ทำเวลาครับพี่
ทำเวลาครับ
ทำเวลายังไงกระทะมีแค่นี้กุ้งมี20ตัว
ใบมะกรูดไปปักไว้ใช่ไหม
จะปักแล้วครับโอ้ย
เอา อีกตัวนึงพี่ครับอีกตัวนึงไหว
ไปเลยไป
สี่ไปไหวสี่ไหว
ใส่
สี่ไหวเอาเป็นแนวนี้แนวนี้เอาแนวนี้ไปเลยพี่ก๊อตวางแนวนี้วางแนวนี้เลย ครบเซตพอดี เห็นไหมอยู่กับพี่ก๊อตมีแต่คนเก่งๆ
รอบหน้าเตือนกลัวกระทะใหญ่มา โอเคมาตอนนี้ฝนไม่ตกละ รอทอดกุ้งเสร็จเดี๋ยวมาทำน้ำราดกัน ไปค่ะ ตอนนี้นะฮะเรามีเพื่อนใหม่เข้ามาอีกคนหนึ่งนะฮะเอ้ยตัวหนึ่งโฉบเก่งโฉบเก่งมากหมุนทำไมหมุนเป็นอาฟงเลยโอ้
5 minutes later.
โอเคตอนนี้กุ้งเราทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาตั้งเตาอีกรอบนะ โอเค ใส่น้ำมันไปนิดนึง พอพริกแกง อุ้ยเหี้ย มา5คนจะใส่หมดเลย
เป็นรูปหัวใจด้วย
ทางไหนวะ เราใส่พริกแกงกับน้ำมันไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาใส่กะทิลงไปเคี่ยวไปเรื่อยๆให้กะทิมัน รอบหน้าเปิดนี่ไหมเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวในป่า
ลูกค้าคือสัมปทาน
ขายกันเองนี่แหละ
เราเคี่ยวนานไหมพี่ก๊อตอันเนี้ย
เคี่ยวจนกะทิมันแตกมันอ่ะจนแบบว่าเห็นตัวพริกแกงกับกะทิมันแยกกัน กระทะอย่างดี
ไฟแรงมาก
นี่นะทุกคนดูตอนนี้กะทิแตกมันแล้วเห็นปะ มันจะเหมือนเป็นไข่ไข่ก้อนใช่ไหมทีนี้เราจะมาใส่กะทิเพิ่มอีกนิดนึงให้มัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะให้มันมีน้ำเจิงๆใช่มันจะได้เอาไว้ราดกุ้งได้เสร็จปั๊บเราก็จะมาใส่เครื่องปรุง
ไม่แห้ง
อันดับแรก
อะไรนะ ผงปรุงรสผงวิเศษ อันนี้จะเป็นฝาเขียว
เอาสีเดียวแหละ
แล้วก็ใส่น้ำตาล
หยุด ตอนนี้พี่ก๊อตทำเวลาแล้วนะฮะตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักแล้วนะครับผม
นี่ไงมาสเตอร์เชฟ
มาสเตอร์เชฟของเข้าแล้วครับตอนนี้ ทำเวลาหน่อยครับคุณก๊อตเขียว
ทีนี้เราก็ใส่พริกที่เราหั่นลงไปโชะ โชะ
โอ้เร็วมากครับตอนนี้
โชะโชะ
เพราะมันตกเริ่มแรงแล้วตอนนี้
ไม่
ไม่ได้ตกแรงแล้วตอนนี้
เออว่ะ
ไม่ได้เผื่อมา
เราเปียกกันได้ไหม
ได้
ได้แต่
โทรศัพท์เปียกไม่ได้
กระติกมันใส่อะไรได้บ้างตอนนี้เดี๋ยว
เฮีย
โอ้ตกหนักมาก ตอนนี้เดี๋ยวกูต้องเอาหูฟังน้องเก็บก่อนกับสายชาร์จเพราะว่ามันช็อตได้
ตลก
เอาใส่ไว้ก่อน
มันเปื้อนไหมพี่แม็กพี่
เอาอันนั้นเข้ามาด้วยเล้งเอาของพี่เข้าเลย
มาเลยพี่มีอะไรเอามา
อันไหนที่มันแบบ
ไฟ
โอ้โหไฟ
ไอ้เหี้ยไฟแม่ง
ไฟด้วยโอ้โหเอาไฟปิดหมดเลยปิดหมดงาน
โอ้โหแล้วไฟแล้วทีนี้งานหยาบเลยเหลืออันเดียว
อ่ะคัดไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันเราแก้ปัญหาอีกทีหนึ่งไปบอกพี่ก๊อต
ใช่ คัดไปก่อน โอเค
พี่ก๊อตชิมอร่อยยังเราต้องไปแล้ว
อร่อยแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยว กูทำยังไงต่อดีเนี่ย
เฮ้ยปิดให้แน่นก่อนปิดให้สนิทก่อน
นี่เห็นพระข้างหลังป่ะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอให้ฝนหยุด แสดงว่าไม่มี
โอ้ตอนนี้คือ
เอาไงต่อดีเรา
เราก็กินกันต่อดิพี่รอ
เราก็กินกันต่อส
เฮ้ยเรา
อะไร
ิ
ต่อเลยเหรอ
ทำต่อไปเลยชิวๆแหมเอ้ย
เฮ้ย จริงเหรอ
ของเปียกไม่ได้แต่พวกเราเปียกได้
โอเคจะลาดแล้วนะ
ใช่
โอเค
ใส่หมวกก่อนดีกว่าเดี๋ยวหัวล้าน
หัวล้านรู้ตัว
อะไรวะใส่อะไร
ผมบาง
ไอ้บาร์โค้ดไงผมมีเล้งอ่ะ บาร์โค้ด
โอ้ยจำได้อยู่เนาะ
ซื้อวิกหน้ามาที่ไหนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่นะฮะ นี่นะฮะผมเล็กจะเป็นบาร์โค้ดอย่างนี้
แล้วมือพี่ก๊อตนี่คือรอยน้ำมันด้วย
ไม่ใช่เมื่อ
จาหน้า
ล้างแล้ว
กี้ล้างแล้วล้างแล้ว
อ๋อล้างแล้วอ๋อล้างแล้วอ๋อล้างแล้ว
โรยไปเลย
โอ้
อ่า
กุ้งทอดพริกแกงกลางสายฝน
พี่อู๋เคยกินกลางสายฝนเหมือนเราเปล่าพี่ก๊อต
เออไม่เคยดอก
โอ้เราของจริง
โรยพริก
โอ้โหน่ากินจัด
โรยอันนี้
รู้เลยว่าปกคลิปต้องออกมาเป็นยังไงอ่ะ
เฮ้อไม่มีแท็กซี่แหละทีนี้เรามาเปิดข้าวกัน
ว้า
ก็อัน
ว้
ว
นี้วางไว้ตรงนี้เลยเนาะ
าว
เราก็แม้
อ้าว
อะไร
ธรรมชาติเสริมสร้าง
โอเคมาเดี๋ยวมาแจกจ่ายข้าวกันอันนี้ข้าว
แม่งไอ้เหี้ยวันนี้กู
ขอบคุณครับ
ข้าว
ขอบคุณครับ
เฮ้ยแล้วจานกระดาษเราอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวนะ
อะไร
เดี๋ยวนะ
ไอรอนแมน
เฮ้ยไข่เรื่องแสง
โทนี่สโตก คนละตัวมีเป็น20ตัวหรอ
มือเหรอ
เอาละ
ไม่ช้อนตักนี่พี่
ไปแล้ว
ไป
ไปแล้วหนึ่ง
มา
ไปแล้ว
ตัว
แต่ทะเลาะกัน
หนึ่ง
มาแล้วเด้อ
มันก็ได้อีก feel หนึ่งนะพี่ความอร่อยเนี่ย
ใช่
ความลำบาก
อุ้ยแล้วเนื้อกุ้งอันนี้จริงๆกูใช้มือแล้วนะเนี่ยขออนุญาตแกะกุ้งก่อน
เด้งๆขาว
เอาวางไว้ตรงไหนได้มั่ง
จิ้ม
ๆนี่แหละน้ำสายฝน กลางสายฝนของแท้
เนื้อกุ้งแน่นจังวะเป็นไงบ้างเกม
สนุกเลยพี่ผมชอบ
บอกมาครั้งแรกกูก็โดนเลย <laughs> เออดีแม่งปวดขาเนี่ย
งงนะ
โอ้ เดี๋ยวยังฉ่ำอ่ะ
โอ้ย อร่อยจริง
โอเคมาเดี๋ยวเราจะมากินกันต่อนะฮะ
เฮ้ยใครเคี้ยวเลวะ หรือใครเคี้ยวกระเบื้องวะ
หน้าตากรุงเทพ
กินซะยโสเลย
เราว่าเหมือนเราทอดกันเยอะเนาะ
มันก็แป๊บเดียว
แต่ว่า
มันหก
ทำไมมันหมดเร็วจังวะ
เลี้ยง อยู่ตัว
สองตัวเอง
แต่ตอนนี้ใครมีนาฬิกาด้วยแฟงตอนนี้เป็นเวลาจะ 3 ทุ่มแล้วเราขับไปถึงนู้นประมาณ 4 ทุ่มแล้วกินเนื้อย่างไหมเห็นทุกคนแบบหิวโหยเงียนกระหือรืออะไรขนาดนี้ เหี้ย หิวจริงเหรอ
อะไร
อะไร โอ้ย
เนี่ย
ไอ้เหี้ยเล็กตกใจ
ตาขาวกูแบบตก
ไอ้เหี้ยเล็กตกใจฟ้า
นี่พระนะไม่ใช่หมี ไม่คือตอนแรกนะหันมานะนึกว่าคนตอนแรกอะมองหน้าแบบ
เฮ้อ
ตกใจหมด ก็คือ โอ้โหขนลุกเลย กูไม่หันละ
โอ้โห
กูไม่หันละ
เรากินเสร็จตรงนี้เดี๋ยวเคลียร์ของเลยเนาะ
เรากินทันฝนได้ไงวะพี่ก๊อต
เหมือนมาทดสอบเราเฉยๆ
มันมีพายุอยู่ในกลุ่มเราแบบกินแบบพายุอะ
อ๋อ
ยังไม่ทันมาเลยนี่แหละที่เราหยุดฝนไม่ทัน
ใช่
ไม่ใช่เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เพราะไอ้นี่แหละศักดิ์สิทธิ์
โอ้ยอย่าสิ
บาร์โค้ด
บาร์โค้ดอันนี้เอาไว้สแกนอะไรเวลาเอาไว้จ่ายตังค์ใช่ไหม เราไงต่อดีเรากลับไหม
กลับก็ได้นะ
เราคงต้องเพ่นแล้วแหละ
เออเราหากลับเหอะเราหากลับไปกินเนื้อย่างต่อเหอะ
เดี๋ยวตกมากกว่านี้เราก็จะซวยไปอีก
เออลมก็ไม่ได้เอามาอะไรก็ไม่ได้เอามาเลยอ่ะ
อันตราย
โอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกัน
พวกเรา
มาชุมนุม
ต่างภูมิใจ
เออ
สมัครสมา
เออ
รวมมิตร
จิตชื่นบาน
โอ้ยเราจะเดินดูสัตว์ปะ
กบกับเขียดอะตอนนี้ฝนตก
เออว่ะไม่คือถ้ากบกับเขียดออกมามันจะมีอีกสิ่งหนึ่งที่ออกมาก็คืองู
โอ้โห
มันจะมากินกบกับเขียด
ไปดิแถวเดียว
เอาเหรอ
รออยู่เนี่ย
เดี๋ยวเรามาเดินตามหางูกันนะวันนี้เราจะเจองูอะไรกันบ้างเฮ้ยแต่ว่าตรงทำไมตรงนี้มันไม่เปียกเลยเนาะ
เพราะว่าต้นไม้มันหนาวพี่
อ๋อเหรอ
อุ้ยตัวอะไรอุ้ยแมงมุมนี่หว่าเนี่ย
ฮะ ไหนวะ
เนี่ย
เออใช่ เว้ยมันจ้าไปไหม
ทำไมผมไม่เห็นวะ
นี่ตรงนี้เลยเห็นไหมเนี่ยตรงกลางจอเห็นไหมเอานิ้วแย่ดิ
อ๋อข้างล่างอันนี้บัง
โอเคไปถ้าเกิดภายในอาทิตย์หน้าทุกคนไม่เห็น KOT GREEN ลงคลิปนะคะก็ไปตามหาได้ที่โรงพยาบาลค่ะ
เนี่ย
ทั้งแก๊งเลย ทุกคนตอนนี้เราเจอ งูเขียวหางไหมค่ะงูเขียวหางไหมทุกคนเราเจองูเขียวหางไหมเห็นไหม ไปแล้วไปแล้วน้องไปแล้วน้องไปแล้ว
อันนั้นตัวลูกตัวแม่จะตามหลังมา
อุ้ย กลับเถอะ อุ้ยเดี๋ยวนะ มึงกูก้าวขาไม่ออก ว้ายตายห่าก็อย่างที่บอกไปนะทุกคนหลังฝนตกป่ามันจะชื้นไอ้พวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมันชอบแบบอยู่ที่ชื้นๆกันอย่างแรกเลยก็เขียวหางไหมจ้ะดีนะไม่เจอตัวใหญ่เจอตัวเล็กน่ารักไปแล้วน้องไปแล้ว กุ๊กกิ๊กกักกักสลุกุ๊กกิ๊กไปเดี๋ยวเราไปที่รถกัน เอ้าถึงกันเร็วจังวะ
เหนื่อยกวัดโอ้ยมันจ้าอะไรขนาดนั้น
ขอโทษ ลืมปิดไฟ
บอด
โอเคมาทุกคนตอนนี้เราออกมาจากป่าแล้วนะฮะดูข้างในคือข้างในมันไม่เห็นอะไรเลยนะมันแบบมันเป็นป่าลึกเลยอ่ะ
เราเข้าไปได้ไงวะไม่ปัญหาคือออกมาได้ไงเรา
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไร
ข้างหลังอะไรสว่าง
อ๋อนี่ไงป้าย
เขาไม่ให้เราไปต่อเหรอ
เขาไม่ให้ไปต่อใช่เพราะว่าเขาให้เราหยุด
ใครอยู่ก็อยู่
โอ้โห โอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปปิดคลิปบนรถดีกว่าตอนนี้เริ่มกลัวแล้วรถเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วทางข้างหน้ามันไม่มีอะไรเลย มา เฮ้ยเมื่อกี้เราบอกว่าไป คนที่จะกลับขอนแก่นกับเรานะฮะมีแค่เกมมีก๊อตมีดิวมี
คนที่จะตาย แบงค์
แล้วก็เล้งคนอื่นห้ามขึ้นถ้าขึ้นแล้วไม่มันกลับมาส่งนะจ๊ะ
เต็มแล้ว
ไม่แต่ไม่ขึ้นเลยดีที่สุด
ใช่เพราะว่ารถเต็มไงมันอึดอัดมันร้อนวันนี้อากาศร้อนกลับไปนอนพักเถอะจริงๆขอร้อง
โอ้
กูพูดจริงด้วยไม่ใช่แค่ในกล้องมึง
เออ
ไม่ใช่แค่พวกกู
โอเคป่ะทุกคนเรากลับขอนแก่นกันเลยเนาะไปหากินเนื้อย่างกันเถอะมาถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด
อยู่
Subscribe ช่อง KOT GREEN ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากช่องเพื่อนๆที่ขึ้นข้างๆนี้ด้วยฝากกระทืบไลค์ทุกช่องทางเลยเดี๋ยวขอปิดไฟก่อนว่าแสบตาเหลือเกินขับรถได้ไหมเนี่ย
หลับตรงเดียว
ไปก่อนถ้าเกิดคลิปต่อไปใครอยากให้ KOT GREEN ไปตั้งแคมป์ที่ไหนโรงเรียนร้างหรือว่าวัดร้างอะไรอย่างนี้คอมเมนต์มาข้างใต้เลยสำหรับคลิปนี้ราตรีสวัสดิ์จ้า
5 minutes later.
ดู GPS มันหมุนไปหมุนมาน่ะ
นี่หมุน
ไอ้เหี้ย กูจะหลงทางไหมเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นต้องกลับไงอ่ะ
คือ ไม่คือเมื่อกี้มันบอกให้เลี้ยวขวา
นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วเนี่ย
นั่นเลี้ยวขวาเมื่อกี้มันให้กูเลี้ยวซ้ายอยู่เลยแต่ทางนี้เราไม่เคยมานะ
ใช่เราไม่ได้เข้าทางนี้กัน
เลี้ยวไปไหนอีกแล้ว
นี่มันอีกแล้วอ่ะทุกคน
ไม่มันให้เลี้ยวกลับ
อันนี้เรื่องจริงเลย
อันนี้เลี้ยวนะเลี้ยวนะ
ไม่แต่งเลย
พี่อูช่วยด้วยโอ้
ไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เลย ไปแล้วนะ ไปทางแล้วนะ
พี่กอล์ฟเป็นไร เริ่มกลัวพี่กอล์ฟแล้ว
กูไม่ใช่ก๊อต